อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหก รู้ไหมน้ำตาพี่ไหลตก เสียอกเสียใจน้องไม่ฟังพี่ เรารักกันมาเป็นเวลาตั้งห้าหกปีไปเชื่อข่าวลือเขาได้ว่าพี่ มีเมียอยู่ที่บางกอก อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่พูดปด น้องเอ๋ยน้ำตาพี่ไหลหยด
ไม่เดินแล้ว
จนหมดหัวใจพูดไม่ค่อยออก มันเจ็บหัวใจเหมือนว่าใครเอาเข็มมาตอก หัวอกระบมคืนคมขัดยอก พี่อยู่บางกอกเห็นจะไม่นาน อภิโทโออภิทังน้องนางบ้านนา ขอร้องน้องอย่าหูเบาเชื่อเขาประจาน ถ้าพี่โกหกขอให้ตกเมืองยมมาบาลถ้าพี่นั่งรถไฟกลับบ้านขอให้รถไฟวิ่งตกราง อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหก น้องลืมสัญญาคืนฝนตกหัวอกของพี่ร้อนเหมือนไฟยาง ตัวพี่มันจนแม่หน้ามนจึงแกล้งปิดทาง ลืมสิ้นเมื่อคืนฝนตกเปียกร่าง พี่หารมกลางให้น้องแทบตาย อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหก รู้ไหมน้ำตาพี่ไหลตก เสียอกเสียใจน้องไม่ฟังพี่ เรารักกันมาเป็นเวลาตั้งห้าหกปีไปเชื่อข่าวลือเขาได้ว่าพี่ มีเมียอยู่ที่บางกอก อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่พูดปด น้องเอ๋ยน้ำตาพี่ไหลหยด จนหมดหัวใจพูดไม่ค่อยออก มันเจ็บหัวใจเหมือนว่าใครเอาเข็มมาตอก หัวอกระบมคืนคมขัดยอก พี่อยู่บางกอกเห็นจะไม่นาน อภิโทโออภิทังน้องนางบ้านนา ขอร้องน้องอย่าหูเบาเชื่อเขาประจาน ถ้าพี่โกหกขอให้ตกเมืองยมมาบาลถ้าพี่นั่งรถไฟกลับบ้านขอให้รถไฟวิ่งตกราง อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหก น้องลืมสัญญาคืนฝนตกหัวอกของพี่ร้อนเหมือนไฟยาง ตัวพี่มันจนแม่หน้ามนจึงแกล้งปิดทาง ลืมสิ้นเมื่อคืนฝนตกเปียกร่าง
ไม่เดินแล้ว
พี่หารมกลางให้น้องแทบตาย